มูลนิธิธรรมกายมอบข้าวสารอาหารแห้งให้แก่วัดชุมชนและโรงเรียนที่ประสบเหตุความไม่สงบในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงมอบให้แก่ทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือที่รักษาความสงบในจังหวัดนราธิวาสค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและประธานมูลนิธิธรรมกาย ได้มอบหมายให้ชมรมพุทธรักษาชายแดนใต้ เป็นตัวแทนมอบข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับวัดโรงเรียนและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบพร้อมทั้งมอบให้กับทหารนาวิกโยธิน กองทัพเรือ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่รักษาความสงบในจังหวัดนราธิวาส ซึ่งครั้งนี้ได้ทำพิธีมอบณศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็น จังหวัดนราธิวาส โดยมีพระสมุทศพลขันสโรเจ้าอาวาสวัดโคกเคียนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพันจ่าเอกนพคงพัชรศรีหมวดปืนเล็กที่สามร้อยหนึ่งค่ายทุ่งกง จังหวัดนราธิวาส เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายสังฆทาน โดยมีวัดโรงเรียนชุมชนทหารที่เข้ามารับข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งประกอบด้วยวัดโคกเคียน วัดดุทรงยอ วัดบูรณาราม หรือวัดโคกงู วัดหิรัญยวดี หรือวัดคลองไหล วัดรัตนานุภาพ วัดฉัตรทันสนาม วัดชนธาราวาส วัดบ้านไทย ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็น ชุมชนบ้านโคกเคียนหมู่ที่แปด โรงเรียนบ้านโคกเคียน โรงเรียนบ้านโคกมะม่วง โรงเรียนวัดพระพุทธโรงเรียนนาสิกขาลัย โรงเรียนวัดฉัตรทันสนาม โรงเรียนบ้านโคกมะเฟือง โรงเรียนนราธิวาส โรงเรียนมัธยมตากใบ หน่วยเฉพาะกิจทุ่งกง หน่วยเฉพาะกิจ สามสิบสาม กองปืนเล็ก และกองร้อยปืนเล็กที่หนึ่ง และสำนักสงฆ์เขมาราม ในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่ทางมูลนิธิธรรมกายได้จัดส่งในครั้งนี้ประกอบด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน ห้าหมื่น ซอง ข้าวสารจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมปลากระป๋องจำนวน ห้าพัน กระป๋อง ขนมเวเฟอร์จำนวน หนึ่งร้อย กระสอบ เครื่องดื่ม ทรี อิน วัน หนึ่งหมื่น ซอง เนสวีต้า ห้าพัน ซอง ยาสีฟัน ห้าพัน ซอง สบู่ สองพันห้าร้อย ก้อน เป็นต้น
ได้รับแจกจาก ที่ นำมาให้นะครับ ในส่วนของทหารได้นำไป แจกจ่ายให้ชาวบ้านที่ประสบภัยในส่วนหนึ่ง แล้วก็ชาวบ้านที่ยากจน พร้อมทั้งอาหารแล้วก็ข้าวสารที่ให้มานะครับ ก็ได้นำไป แจกให้เท่าที่ได้รับมอบนะครับ ส่วนของทหารนั้นเรามี ใช้อยู่แล้ว รวมทั้งข้าวสารและอาหารแห้ง ในส่วนนี้ก็เป็น เป็นกุศลอย่างยิ่งที่ได้รับแจกจากทางวัดเพื่อจะนำไป
ทางโรงเรียนเรามารับบริจาคของข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ก็ดิฉันจะ นำ เป็นตัวแทนนำสิ่งของเหล่านี้ไปบริจาคให้กับผู้ที่มีความยากไร้ในโรงเรียนค่ะขอบคุณค่ะ